สวัสดียามเย็นครับ ก็ เหมือนเดิม วันนี้วันหยุดนะครับวันครอบครัวพวกเราก็จะ ออกไปหารับประทานอาหารกัน นะครับมารุ้นกันว่าวันนี้เรามีเป้าหมายที่ร้านไหนครับ ไป
เข้าห้องน้ำคนเดียวต้องให้หนูไปช่วยพ่อตลอด
ไปสวัสดีครับน้องทีโอสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
โชเฟอร์เราวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปณจุด ไหนกันนะครับ ข้าวเย็นกัน ไหนน้องทีโออยู่ไหน <laughs> พี่โชล่ะ
ไม่อยู่
ไหนสวัสดีครับยัง
สวัสดี
สวัสดีครับน้องทีโอสวัสดีครับเร็ว
พ่อหนูขอดู YouTube หน่อย
ยังครับผม ไปเป้าหมายเราจะไปที่ไหนเรา เดี๋ยวไปเจอกันครับ วางแผนมา
ในทางนี้ก่อนเขาเหมือนไม่รู้เลยว่ามีรถตามมา
อืม
เขาไม่รู้ว่ามีรถตามมา
ได้ครับ จะผ่านจากอำเภอยางตลาดนะครับ ตกลงกันแล้วว่าเป้าหมายเราอยู่ที่ Popland ครับ Popland เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นร้านแบบไหนครับ Popland จริงๆแล้วก็ เราไปรับประทานอาหารไปอุดหนุนตั้งแต่สมัยเปิดใหม่ๆนะครับตอนนี้จน น้องก็เปิดเป็นร้าน แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับต้อง อจองกันก่อนโดยเฉพาะมื้อเย็นต้องจองก่อน เราจะไปถึงประมาณสักหกโมง เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะ โทรไปสั่งไปออเดอร์ วันนี้เรารับประทานอาหารอะไรกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ร้าน Popland ครับ จะให้เห็นทางเข้าว่าเป็นยังไง โอเคนี่ทางเลี้ยวนะครับถ้า เส้นใบพาส ครับหรือว่าถ้ามาจากตัวเมืองกาฬสินธุ์เราก็จะเป็นเส้นไปสมเด็จนะครับ ทางไปของเรา ออกนอกเมืองไปเลย ซ้ายเข้าไปในเมืองนะครับขวามือไป สมเด็จ
คุณเป็นคน
เดี๋ยวไปเลย
รู้รู้รู้อย่าดื้อดิ
ไม่ไอ้สกายเป็นคนทำ
ครับ
เติมน้ำมันก่อน
เขายังไม่ได้อยู่ในรถ
เติมตรงนี้เหรอ
มันมีเติม
มันมี มันมีมุมนึงอีกมุมหนึ่งอะ
ตรงไหน
พ่อพ่อใช่
เลี้ยวขวานั่นแหละ
ใช่ ใช่
เติม
ใช่พ่อพ่อไม่ใช่ใช่ยีราฟ
ไหนวะ
อืม
ชอบท้องฟ้าตอนนี้จังเลย อ่าแวะเติมน้ำมันก่อน
เปิดสิบถึงสิบเจ็ดน
เอ่อรอบจองต้อง
รอบจองแปดน
หกโมงเป็นต้นไปนี่ก็มีคนมานะครับไม่ใช่ว่ามีมาแต่เรานะหลงมานะ
มีรถ
พอดีโทรมาก็เสียงโทรมาคือคือปกติต้องจองนะครับแต่ว่าเรา ก็โทรมาล่วงหน้าก็เดาเอาพอดีปรากฏว่า มีว่างพอดีนะครับ
อืมเขา Happy Birthday กันหรือเปล่า
เนี่ยก็ มีมี เอ่อคนเยอะ
มีธงมีเทียนกัน
เนี่ยอยู่กลางป่านี่แหละร้านอยู่กลางป่า แวบนี่เป็นครัวครับตรงนี้เป็นครัว
ก็จอดตรงมุมดี
เออ นี่ก็จะเป็น Popland เราก็ได้ห้องทึบครับเออคุณแม่
เย็นคุณแม่ ใช่ไหมของร้านห้องทึบใช่ไหม
อ่าของเราห้องทึบไปจอดตรงไหนอ่ะแม่
จอดนู่นแหละเออจอดนี่
ป่ะ
จอดนู่นแหละจอดลานจอดเหมือนเดิม
เออ มืดมืดหน่อยอ้าวถึงแล้วครับเดี๋ยวเราไป ดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างแวบ มาถึงแล้วครับ นี่เป็น ช่วงเวลากลางกลางคืน อ๋อจากสารคามเหรอ อ๋ออ้าว มีกรุ๊ปหนึ่งเหรอ โอเค ว้าวเอาจากขอนแก่นเห็นไหมครับ ส่วนเรามาจากยางตลาด อ๋อ โอเคครับ นี่ร้าน Popland ตอนกลางคืนนะครับ วันนี้ลูกค้าเยอะแยะไปหมดเลย นี่ที่ครัว เอาครับ ถึงแล้ว มีอะไรบ้างอ่ะ
กินไวน์ไหม
แล้วแต่เธอ
เฮ้ยเดี๋ยวแตกพี่ชิโอ เห็นกิโฮไหม
ว้า
ไม่ไม่เตะพื้นไม่เขย่าพื้นเขย่าพื้น แสงโคตรสวยเลยถ่ายรูป
สองคนครับอ้าวเฟรนช์ฟรายไปเลย
อยู่กับไฟ
มาแล้วครับอาหาร
เราตะโกนทำไมล่ะคะ พี่โอ
สุกร์ก็ ก็สุกร์คืนสุกร์อ่ะ
แม่จำไม่ได้ครับทำไมหรอ
คืนของวันศุกร์อ่ะคือหนูจะบอกอย่างนึงคือ
ทำไม
หนูดีทั้งคืน นะ
ดีดดีดยังไงหนูตื่นมาเล่นเกมเหรอ แล้วหนูก็สลบเหรอ
สองคน
คือแบบ คือแบบไอ้วันศุกร์ศุกร์อ่ะ
เป็นไงรสชาติ
หนูได้กินหนูได้กินชาหลังจากนั้นหนูก็ดีดทั้งคืนเลย
พะแนงเนื้อ
ไม่เผ็ดอ่ะอร่อย
พะแนงเนื้อครับ
ไม่เหมือนปกติที่ว่าเวลาหนูทำใจไปแบบ
อ้าวเอาเรื่องอยู่นะ
เผ็ดไหมเผ็ดไหมล่ะเรา
ได้ได้อยู่
อร่อย เอาเลยเหรอ
กินเลย
อยากให้มันได้เต็มเต็มโต๊ะ
อืม
กินไปเรื่อยๆเนาะ
ยังคือสมอง แล้วดู ดูสิ่งนี้
คืนนี้จะกลับไปดูพี่จองอะไรไปเที่ยวไหนกันวะ น่าจะทางทะเลใต้ไป
อื้อหือ พะแนงเนื้อนะครับ เราสองสหายกำลังแซ่บเลย
อืม
อร่อยไหมครับน้องทีโอ อร่อยไหมครับลูก
หาย่างจุ่ม ร้อนมันเผลอ
จานนี้ไปอีกก็ได้นะ เอาไหมหนูก็ได้
ทุกคนมีความสุขในการกินครับ ดูแบบคนมีคนความสุขในการกินครับ ว้าวส่วนคุณแม่ว้าวมีดื่มด้วย รสชาติเป็นไงแม่ ว่าจะว่าท้องท้องท้องยังไม่
ไม่อืดหรอก
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
บอกว่ากินเนื้อย่าง
มา
นี่ไงเนื้ออีกเนี่ยเอาไว้ให้ลูกดิ
เอาไปเลยลูกเอาเลย แต่ถ่ายรูปสวยจริงๆตรงนี้ แสงมันดี แสงแบบนี้ถ่ายรูปสวย
อ่าอืม
รู้มีความสุข
มีความสุขอร่อยใช่ไหมแปลว่าหนูชอบกันใช่ไหม
เป็นเนื้อ เนื้อเหมือนโคขุนใช่ไหมแม่
อืม
เนื้ออะไร
เหมือนพวกโคขุนนั่นแหละแต่ไม่รู้เนื้ออะไร อุ้ยเลือด
สดๆเลย
เลือดของอะไร
มันก็พวกนี้แหละมันก็เป็นพวก มีเดียมใช่ไหม
อืม
กินรอ นะครับ
แม่รู้ไหมเนื้อพวกนี้หนูกินแค่สามไม้ก็พอแล้ว
มีอีกหลายเมนูที่อร่อย
ค่อยขอใหม่
มาแล้วอันนี้เป็นอะไรแม่
เนื้อเสียบไม้
เนื้อเสียบไม้นะครับ
เสียงเหมือนเวลาพยายามจะอื้อแตก
ตดแบบตดแบบไหม
เสียงเหมือนตด
อุ้ย อี พีล่าสุด
ตดตอน ดูนี่ดูสิ่งที่หนูทำขึ้นมา
อ่า
อ่ะกินเขา
ค่อยกินครับบอกน้อยๆ
อื
อืมอร่อยไหม
ม
ค่อยๆเคี้ยวนะลูก
อืม
อืมเคี้ยวนานๆหน่อยลูกเคี้ยวไม่มี
อืม อืมอืม
แม่ชิมแม่กับพ่อชิมสักไม้หน่อยนะ
มันก็อร่อย
อืม อืม
แถมเคี้ยวง่ายกว่า
เอาไม่พอเหรอ
ยังยังยัง
อืม
ยัง
แถมเคี้ยวง่ายกว่าเนื้อด้วย
อืม
ว้าว เดี๋ยวสเต็กก็มานะครับ ค่อยๆทยอย
อืม
วันนี้โชคดีได้กินเออะไรนะ ไขมันปลานะครับแม่
มันไม่มีเสียง
นม ไม่โยชีส
ยังไม่ยงคิดครับ
อืม
ในว่าเธอจะกินดื่มเบียร์
ไม่มีคนเปิดให้
เอามาเร็ว
ที่เปิดมันคือไวน์
เปิดได้ อร่อยไหมครับ
อร่อย
เอาเลย อันนี้เป็นออเดิร์ฟก่อน ว้าว ทางตรงไม่มีอ้อมนะครับ
คืนนี้จะกลับไปดูพี่จองค่ะเนี่ยไปเที่ยวไหนกันวะ น่าจะทางทะเลใต้เหมือนเดิม
พะแนงเนื้อนะครับ สองสหายกำลังแซ่บเลย
อืม
อร่อยไหมครับน้องทีโอ อร่อยไหมครับลูก
เนื้อย่างจุ่ม ร้อนมะเขือ
เอาจานนี้ไปอีกก็ได้นะ สั่งมาให้หนูด้วยแหละ
คนมีความสุขในการกินครับ ดูแบบคนมีคนความสุขในการกินครับ ว้าว ส่วนคุณแม่ ว้าว มีดื่มด้วย มาแล้วสเต็กของเรา
ไอ้นี่ด้านขวา
เอ้า
โอ
สลับดี
้
ก็ถูกแล้ว
ยรสชาติ
กินกับวาซาบิอะ วาซาบิโชยุไง
ทำอะไรมาอ้วน โอ้โห พยายามจับใช้ช้อน ว้าว อร่อยไหมครับลูก
อร่อย
อ่ะย่อยครับ สายเนื้อของแท้ นี่เอาข้าวไหมลูก
เดี๋ยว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  ถ่ายมุมสูงแล้วกัน ถ่ายไม่ได้
อืม เอาเลยเอาเลยถ่ายเลยเอาเลยลูก
ก็จะถ่ายคลิป
เออแม่ถ่ายรูปเฉยๆพี่โอต้องหนูต้องเขี่ยตรงมันมันออกตรงมันมันไม่อร่อย พี่โชว์ไม่กินมันมัน โอ้ยกินข้าวหมดแล้วหิวข้าวเนาะ
ตอนหนูเรียนแล้วสเต็กแล้ว มันมาอะไรกันแล้วก็เสียงดังแบบนี้ดัง
อืม หนูหนูรู้รู้จักมันมันไหมตัดออกเขี่ยออกเหมือนพี่เคพี่โชว์เขี่ยออกอ่ะ
วิดีโอ
ครับผม
อืมบอกว่าอย่าข่มเขาไง มันผิดข้างนู้นหมดแล้วเนี่ย
ได้ไปทานข้าวดีๆไปกินข้าวดี
หนูยังไม่อิ่มหนูแค่ แค่เดินเดินรอสเต็กเฉยๆหวังรอสเต็กก็ย่อยแมลงสาบ ลูกแมลงสาบ มันตามมาแล้ว
ส่วนพี่นั่งกินเชยอ้าวลุยกันเลยสเต็กก็มาแล้วนี่อ๋อหนูจะเอาลองสเต็กปลาแซลมอนใช่ไหม
หนูหมายถึงว่า ก็สเต็กอันนี้มันมีน้ำสีเหลือง เหลืองอยู่ด้วย
นี่ไงสเต็ก ตักเองเลย
ว้าวได้เพิ่มมาเป็นปลาแซลมอนนะครับ
ตักเข้าไปใกล้ๆลูกเอาถ้วยเข้าไปใกล้ๆมันจะได้ไม่หก ขอบคุณค่ะ
มันคือน้ำแหละ
ของพ่อของพ่อ เอาถ้วยเข้าไปใกล้ๆลูก
กู
ตักตักออกไปก่อนแล้วเอาข้าวที่หลังลูก
ขอหน่อยอ่ะ ขอหน่อย
ตักออกไปก่อนเลย
ไม่ได้
อ่า โอ้ย โอ้ขวดน้ำ
ยูจินตักตักออกก่อนแล้วก็ข้าวไว้ที่หลัง
ตักออกก่อน
โอ้โห ก็วุ่นวายนิดหน่อยสองสหาย
ของใครของมันตักออกก่อน
ได้เดี๋ยวกูตักเองให้ดู นี่
กินเนื้อแล้วต้องกินปลาครับ
อุ้ยเนาะ ฮัลโหล ทำ
ทั้งทำให้
โอ้ยมันจะตกอีกแล้ว หนูรำคาญ
อื ปิดท้ายด้วย พุดดิ้งครับนมสด
โอ้กินด้วยกินด้วย
นะหนูกินได้ไหม กินได้ไหม
ของแล้วแม่จะให้
อ่า
ลองคิดดู
หนูกินด้วยพ่อครับกินดูสิ
มีคนมาชอบกินแย่งกินตลอดเลย
กินด้วย
ถ้าเกิดแบบ
ลองดู
ถ้าเกิดถ้าเกิดสัตว์พูดได้แล้วมดมดเจอเจอว่าเรากำลังจะมาทำอะไรบางรัง
มะพร้าว
ก็จะแบบจะมาลอน
มะพร้าวกินไปดิ
หนูไม่กินมะพร้าว
เออไปเอาไปเรากินอย่างนั้นนะ
เอาเลยเหรอ
ก็วางไว้ในจาน เห็นไหมพ่ออยากกินอะไรก็กินนะครับพ่อด้วย มีนมสดครับ โอ้ย
ใครโอ้โอ้เสียงดังหน่อยนะ
อร่อยไหมครับ
จริงๆเขาเขาน่าจะได้กันทางร้านเลย เสียงดังขนาดนี้ เสียงดัง ออกไป ออกไปเมล็ดข้าวโพดเบรกเบรก เมล็ดข้าวโพดเบรก ตอนตอน อันนี้มันควรมันไม่ใช่กุ้ง ไม่ใช่สเต็ก สเต็กกุ้งเลย
สุดยอด
อืม มิสเตอร์บี
กินอะไรครับ
น้องขน
อย่าไปอย่าไปอมน้ำแข็งเล่นเด็ก
อ่าอืมอืมอืม
อ่าเรียบร้อยครับอิ่มกันแล้ว กำลังจะเดินทางกลับบ้านครับ ไปเด็กๆขึ้นรถ ไปเลย สวัสดีครับเดี๋ยวค่อยไปกินที่บ้านเราลูก บาย กูดไนท์ทุกท่านครับเดินทางกลับบ้านครับอิ่มแล้ว